วันนี้ครัวยายหนุ่ยขอเสนอเมนู แซ่บจริงตำกล้วย มาดูวิธีการทำเลยจ้า ทิ้งไม่ได้แล้วนะ
มีใครเคยกินไหมเนี่ย กล้วยน้อยๆที่อยู่กับหัวปีเนี่ย เดี๋ยวจะเอามาตำนะคะ แต่ก็ไม่เคยกินเหมือนกันจะตำเป็นครั้งแรกค่ะ อยากกินตำกล้วย นี่ยายก็จะใส่มะเขือ เนี่ยจะตำเหมือนอันเนี้ยเนี่ย ก็จะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวใส่มะนาวด้วย มะขามเปียก มาดูวิธีการทำเลยจ้า ใส่พริกแห้ง
ใส่กระเทียมลงไปแล้วก็โขลกพอหยาบๆไม่ต้องละเอียดมากเพราะว่ายายจะใส่พริกเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าอาศัยที่ว่า เขา ไม่เผ็ด <laughs> แต่ใส่น้ำตาลยายใช้น้ำตาลโตนดค่ะแล้วผงนัวนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ น้ำปลาร้าของเราเนี่ยต้องมาแล้วก็ยายก็จะตัดความเปรี้ยวด้วยมะขามเปียก ชิมดูก่อนว่าพอดีไหมรสชาติที่เราต้องการ จากนั้นมายายก็จะเอากล้วยนะคะกล้วยที่ หัวอยู่ในปลีกล้วยนะคะแทนที่เราจะทิ้งเราก็เอามาเป็นประโยชน์ลองทานดูนะคะทุกคน ยายก็จะกล้วยข้าวอ่อนเนาะยายก็จะหั่นเป็นท่อนเล็กๆพอดีคำที่กินได้ง่ายนะคะ คือเขาก็จะไม่เหนียวแล้วยายก็จะเอามะเขือเปราะมาตัด ใส่ไปด้วยนะคะเพื่อความนัวไปอีก แล้วก็ มะนาวยายก็ใช้เป็นเลมอนนะคะเพราะอยู่ต่างประเทศนะคะ จากนั้นมาก็โขลกโคเลโคเลโขลกเข้าไปนะคะ โขลกเข้าไป จนทั่ว แหมพูดไปก็กลืนน้ำลายค่ะทุกคน หิวเลย <laughs> ตำกล้วยนะคะจะออกเปรี้ยวเขาจะตัดความเปรี้ยว
อืม
ตัดฝาดนะคะตัดไม่ให้เขาฝาดนะ เป็นครั้งแรกนะคะที่เอา กล้วยเล็กๆเนี่ยมาตำนะคะ เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเตรียมเสิร์ฟได้แล้วเดี๋ยวตักใส่จานดูหน้าตานะคะน่าทานไหมคะทุกคน น่าทานมากๆเลย นี่ ใส่จานแล้วค่ะโอ้สีสันน่าทานมากเลยจ้า เมนูนี้ทานกับข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ทานกับผัก จะเข้ากันมากๆสีสันเป็นไงคะน่าทานไหมคะทุกคนหอมปลาร้า
อืม
<laughs> หอมเครื่องเทศนะคะทุกคน
อร่อย
นี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ยายคิดค้นขึ้นนะคะ
ทำเสร็จ
กินเลยจ้ารออะไร
ตำกล้วยนี่ใส่มะขามเปียก ยายก็ใส่มะขามเปียกใส่มะนาวค่ะ อืมอร่อยตัดน้ำตาลนิดนึง ยายใส่มะเขือด้วยนะคะ อืมอร่อย